โรงเรียนบ้านต้นปริงขอนำเสนอกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นประจำภาคใต้ของเราครับกิจกรรมมโนรา ซึ่งมีครูภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ามาทำการสอนอยู่เป็นประจำสัปดาห์ละ1ครั้ง สัปดาห์นี้ ผมขอนำเสนอกิจกรรม มโนราเพื่อเป็นตัวอย่าง ในการ ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรม เรียนเชิญครับ